สวัสดีครับ เจอกันในครั้งครับผมกับช่างชัยครับ ทางช่องซ่อมแก้ปัญหามอไซค์ สำหรับคลิปนี้ก็ยังอยู่กับเวฟร้อยครับผมที่ว่า ไฟ หัวเทียนไม่มาครับผม ไฟหัวเทียนไม่มาเราเช็คที่จุดไหนครับผม พอเช็คอ่าพอเช็คแล้วก็รู้ว่ามัดไฟครับ มัดไฟล่างครับ หรือว่าคอยสตาร์ทล่างครับตัวนี้ครับ มันเสียครับ มันไม่มีไฟออกมาจาก เวลาเราสตาร์ท สตาร์ทแล้วเราเขี่ยครับ เส้นนี้ครับ เส้นสี อ่าดำแถบแดงครับนี่ครับดำแถบแดง สตาร์ทแล้วเราเขี่ยครับเราเขี่ยกับโครงครับ ไฟมันไม่ไม่มี spark มาครับ ก็แปลว่าตัวนี้เสียครับผม คอยสตาร์ทคอยสตาร์ทล่างนะครับ เสียครับ เป็นจุดกำเนิดครับ จุดกำเนิดของไฟสตาร์ทครับ แต่ว่าถ้าเราจะเปลี่ยนแค่ตัวนี้ก็ได้นะครับ ก็ตอกออกมา แล้วก็ตอกเข้าแล้วก็บัดกรีเข้าไปครับ ก็ได้ครับ แต่ว่าสำหรับคลิปนี้ผมไม่ได้ ผมไม่ได้เปลี่ยน เฉพาะตัวนี้ตัวเดียวครับ ผมเปลี่ยนทั้งชุดครับ ยกยกทั้งชุดเลยครับ เพราะมันก็ไม่ได้แพงครับผมก็ไม่ได้แพงมากครับ คือเป็น เป็นของพอใช้ครับ ไม่ใช่ของแท้นะครับ ของพอใช้ มันก็ไม่ได้ แพงมากจนเกินไปครับผม แล้วก็สบายกว่าด้วยครับ ไม่ต้องมาตอกตัวนี้ออก ไม่ต้องมาบัดกรีใหม่ครับ พันเซอร์คอยก็ได้ของใหม่ครับ อย่างมัดไต่ขดลวดแสงสว่างนี่ก็ได้ใหม่ครับ ก็คือมันก็จะ อ่ายัง มันก็จะดีกว่าของเก่าครับผม ของเก่านี่อาจจะเริ่มจะเสื่อมครับ อย่างพันเซอร์คอยก็เริ่มจะเสื่อมแล้ว อ่า คอยแสงสว่าง หรือว่าขดลวดพวกนี้ครับ มันก็น่าจะเริ่มจะเสื่อมแล้วครับผม ผมก็เลยจะเปลี่ยน เปลี่ยนใหม่ดีกว่าครับ ง่ายง่ายกว่าแล้วก็ดีกว่าครับผม อันนี้อาจจะเป็นของแท้ครับ แต่ว่าของแท้ติดรถครับ แต่ว่ามันก็เริ่มจะน่าจะเริ่มเสื่อมแล้วครับครับผม เพราะว่าขนาด คอยสตาร์ทล่างก็ยังเสื่อมครับ คราวนี้ผมก็เปลี่ยนแล้วครับผม เปลี่ยนแล้ว ตอนจากที่ไฟไม่มาครับ ไฟไม่มา ไฟไม่ spark ที่สาย คอยสตาร์ทล่างเลยครับ เส้นสีดำแถบแดงเลยครับ อันนี้ผมเปลี่ยนแล้วครับ แล้วผมก็จะใส่เข้าไปให้ดูครับผม แล้วผมก็จะจะสตาร์ทให้ดูครับ ว่าอ่า มันจะ spark ขนาดไหนครับผม ตอนนี้ก็จะ ประกอบไฟ ฝาครอบจานไฟเข้าไปครับผม ใส่มัดไฟเข้าไปครับ ก็คือการเปลี่ยนทั้งชุดมันจะง่ายกว่าครับ มันก็อยู่ที่ ลูกค้าด้วยครับผมว่าจะใช้ของแท้หรือจะใช้ของยังไงครับ ถ้าของแท้มันก็ค่อนข้างจะราคาก็จะตึงหน่อยครับ แต่นี้เป็นของธรรมดา ของพอใช้ก็ใช้ได้ครับ ตามประสบการณ์ที่ทำมาก็ใช้ได้ไม่มีปัญหาครับ ราคาก็ไม่ได้แพงมากมายครับ ราคาก็ จับต้องได้ครับ ตอนนี้ก็ใส่เข้าไปแล้วครับผมก็จะ สตาร์ท การสตาร์ทเราก็ต้องเอา ถอดหัวเทียนออกก่อนครับมันจะได้สตาร์ทง่ายๆเบาๆตีนครับ ถ้าเรามันเรา ใส่หัวเทียนอยู่มันก็จะ สตาร์ทยากครับผม นี่ครับ ของใหม่ครับผม สาย ดำแถบแดงครับ เดี๋ยวผมจะเขี่ยตรงตรงนี้ครับมันจะใกล้ดีครับ เราก็จะเขี่ยให้ดูครับผมมาดู การ spark ของ นี่ครับเห็นไหมครับ มันจะก็จะมี spark ให้เห็นครับ แต่ก็ไม่ได้แรงรุนแรงมากครับเพราะว่ามันไม่ใช่คอยหัวเทียนครับ มันเป็นสาย คอยสตาร์ทล่างครับผม เห็นครับเขี่ยแล้วก็เห็นครับผม อาจจะเห็นไม่ชัดครับ แต่ข้างนอกเห็นชัดครับผม นะครับอย่างนี้ก็ โอเคครับ ใช้ได้ครับแล้วเราค่อยมาดูที่ คอยหัวเทียนอีกทีนึงครับ ผมจะจัดการเสียบเข้าไป ต่อเข้าไปตรง กับสายเสียบเข้า กับปลั๊กของมันครับ ทั้งสองเส้นครับ สายนี้ด้วยครับ แล้วก็มาดูที่ คราวนี้เรามาดู spark ของเทียนครับ มาดูที่คอยหัวเทียนครับผม จัดการเปิดสวิตช์กุญแจครับผมแล้วก็มาดูที่ การ spark ที่คอยหัวเทียนครับว่า เห็นไหมครับ เต้นเลยครับเห็นไหมครับแปะแปะเลยครับ ไฟแรงครับใช้ได้ครับผม เพราะว่าตอนมามันไม่มีไฟครับผมคันนี้ไฟหัวเทียนไม่มาครับ ปัญหาก็คือ คอยสตาร์ทล่าง พังครับผม หรือมัดไฟล่างพังครับ ผมก็จัดการเปลี่ยนทั้งชุดครับ คราวนี้ผมก็จะสตาร์ทให้ ฟังเสียงครับผม ว่ามันยังใช้งานได้ จริงหรือเปล่าครับผม อ่าครับทีเดียวติดครับ นะครับสตาร์ททีเดียวติดครับผม เสียงก็ดีใช้ได้ครับผม ก็แปลว่าใช้งานได้ปกติครับผมมาดูที่ไฟหน้าครับ อ่าไฟหน้าครับเห็นไหมครับ ดูที่ไฟหน้าครับ ไฟหน้ามันก็ได้ได้ของใหม่ครับผม มันก็ได้ใหม่ทั้งชุดครับทั้ง ทั้งไอ คอยแสงสว่างทั้ง pulser coil ครับก็ได้ใหม่ทั้งชุดครับผมก็จะดีกว่าเปลี่ยนเฉพาะ อ่ามัดไฟ คอยสตาร์ทล่างตัวเดียวครับผม ก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อ เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามารับชมครับ ใครที่รับชมคลิปนี้แล้วเห็นว่ามีประโยชน์ผมก็ขอกำลังใจด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ ฝากติดตามคลิปต่อไปครับผมว่าจะมีสาระหรือว่าความรู้ดีๆอะไรมาฝากอีกครับ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ